ลืมตาดูโลกท้ายปี หกสี่ เปิด สิบ ลูกดาราคนดังในวงการบันเทิงไทย ที่คลอดทิ้งท้ายช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียกได้ว่าแต่ละครอบครัวนั้นก็น่ารักน่าเอ็นดูเป็นอย่างมาก จะมีเบบีน้อยคนไหนกันบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ สิบ น้องเลอา เริ่มเปิดกันที่ทายาทลูกสาวคนแรกของคุณแม่ป้ายแดงอย่างสาวแป้งออนจิรา ที่เจ้าตัวได้ควงสามีหนุ่มนักธุรกิจสิงคโปร์บินลัดฟ้าไปเตรียมคลอดลูกสาวที่ประเทศสิงคโปร์ ก็ทำเอาแฟนคลับนั้นลุ้นหน้าเบบีน้อยของแม่แป้งกันหนักมาก จนวันที่ เจ็ด ธันวาคม ก็ได้ให้กำเนิดเบบีน้อยออกมาลืมตาดูโลกแล้วเป็นที่เรียบร้อย ขอแสดงความยินดีกับแม่แป้งกันด้วยจ้า อันดับที่ เก้า น้องจินเจอ โฉมหน้าลูกสาวคนแรกของคุณแม่นักร้องคนสวยอย่างสาวเชอรีน ณจารี น้องสาวของหนุ่มนิชคุณ ที่หลังจากเธอได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าแต่งงานกับหนุ่มนอกวงการแล้ว ต่อมาไม่นานก็ได้ประกาศข่าวดีอีกครั้ง ว่ากำลังตั้งท้องมีเบบีน้อยอยู่ ก็ทำเอาแฟนคลับดีใจกันหนักมาก จนต่อมาวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็ได้ให้กำเนิดน้องจินเจอ ที่ต้องบอกเลยว่าน่ารักน่าจิ้มลิ้มมากเลยทีเดียว อันดับที่ แปด น้องอบเชย เรียกได้ว่าเป็นของขวัญที่ดีที่รอคอยมานานมากเลยทีเดียว สำหรับคุณแม่ก้อยวลัยลักษณ์และสามีสุดอบอุ่นอย่างคุณพ่อโย่งอนุสรณ์หรือโย่งอาร์มแชร์ ที่หลังจากทั้งสองแต่งงานกันมานานนั้นก็รอมีเบบีน้อยถึง เก้า ปี และก็ได้มีน้องอบเชยมาเป็นของขวัญสุดพิเศษกันสักที เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ดูอบอุ่นเป็นอย่างมาก อีกทั้งคุณพ่อโย่งก็ดูสุดรักสุดเอ็นดูลูกสาวคนนี้อย่างสุดๆ เป็นอีกครอบครัวสุดอบอุ่นมากเลยจริงๆ อันดับที่ เจ็ด น้องวินเซนต์ ลูกชายของนักแสดงสาวคนเก่งมากความสามารถอย่างคุณแม่บีมาติกากับไฮโซกร ที่ได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ก็เรียกได้ว่าน่ารักน่าเอ็นดูเป็นอย่างมาก เพราะในระหว่างท้องนั้นคุณแม่บีก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ทนุถนอมเด็กน้อยมาตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์ ขยันหมั่นออกกำลังกายและเตรียมความพร้อมให้ตนเองมีสุขภาพที่ดี จนกระทั่งวันที่มีเบบีน้อยออกมา ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกครอบครัวที่น่ารักมากเลยทีเดียว อันดับที่ หก น้องทะเล มาต่อกันที่ลูกชายสุดน่ารักของคุณแม่นักแสดงสาวก้อยรัชวิน ที่มีสามีหนุ่มนักร้องชื่อดังอย่างตูนอธิวราหรือตูนบอดี้สแลม ที่ทั้งสองชื่นชอบการอยู่ทะเลมากถึงขั้นย้ายไปอยู่ที่นั่น และได้ตั้งชื่อลูกชายคนแรกว่าน้องทะเลออกมาลืมตาดูโลกวันที่ ห้า ตุลาคม แข็งแรงสมบูรณ์แก้มยุยมากเลยจริงๆ อันดับที่ ห้า น้องมาริน คุณแม่นางเอกสุดฮอตอย่างสาวมิว ที่หลังจากได้แต่งงานกับไฮโซเซนไปนั้น ก็ได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกเป็นลูกสาว โดยให้ชื่อว่าน้องมาริน ลืมตาดูโลกมาวันที่ สิบสอง กันยายน ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกครอบครัวที่ใครๆต่างก็บอกว่ามีลูกเมื่อพร้อมจริงๆอันดับที่ สี่ น้องเมย่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา คุณแม่นางเอกสาวหยาดทิพย์ราชปาล ก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องเมย่า ที่ทำเอาแฟนคลับต่างก็บอกว่าจิ้มลิ้มจ้ำม่ำเป็นอย่างมาก ขอสมัครเป็นแฟนคลับกันตั้งแต่ตัวน้อยๆกันมากมาย อีกทั้งสาวหยาดทิพย์ก็ลดงานในวงการบันเทิง เพื่อมาเลี้ยงลูกด้วยตัวเองอีกด้วย เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากเลยทีเดียว อันดับที่ สาม น้องโอบน้องอารี มาต่อกันที่ลูกสาวลูกชายฝาแฝดกันบ้างของคุณแม่นางเอกสาวสุดแซ่บอย่างสาวจ๊ะจิตตภา กับสามีผู้จัดอย่างเอิร์นนิธิพัฒน์ที่ได้ให้กำเนิดลูกสาวลูกชายฝาแฝดมาในช่วงกลางปีวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน โดยได้ให้ตั้งชื่อว่าน้องโอบและน้องอารี ก็เรียกได้ว่าเป็นชื่อที่น่ารักและเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในรอบปีนี้เลยล่ะจ้า อันดับที่สอง น้องกราฟ คุ้มค่ากับการรอคอยมากเลยจริงๆ สำหรับคุณพ่อคุณแม่คู่รักสุดหวานออกสื่อกันไม่หยุดของคุณพ่อแมนการิน และภรรยานักแสดงสาวอย่างเกลรดาที่ได้อุ้มท้องลูกคนแรกก็ได้ให้กำเนิดมาวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลยล่ะจ้า อันดับที่หนึ่ง น้องไคเดน ลูกชายสุดจ้ำม่ำของคุณแม่นักร้องขนมจีนกุลมาศที่ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ตั้งท้องน้องไคเดนออกมาลืมตาดูโลกนั้น ก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับแห่เข้าไปสมัครขอเป็น เอฟ ซี เจ้าตัวน้อยกันยกใหญ่ พอลูกชายของคุณแม่ขนมจีนนั้นน่ารักน่าเอ็นดูกันอย่างสุดๆ หลงไหลในความจ้ำม่ำกันไม่ไหวเลยทีเดียว